พ่อชื่อหยังครับผม
ชื่อร่องครับ
พ่อร่อง
ครับผม
พื้นเพนี่อยู่บ้าน
โพนสิมครับ
บ้านโพนสิมนะครับ เฮ็ดอยู่นี่จักไร่ก็พ่อ
7 ไร่ครับ
7 ไร่
ครับ
โอ้ มันนี่ที่ใส่นี่ เป็นพันธุ์หยังก็
ก้านดำครับ เขาเอิ้นก้านดำ แต่บางหม่องเขาเอิ้นพวงเพชรนะครับ มันแกนเดียวกันนะครับ
พวงเพชรก้านดำ ครับ 7 ไร่ประมาณ 20 เท่าไหร่ก็
28 29 ตันนี่ครับ
29 ตันเนาะ ครั้งที่แล้วได้
ครับ
ครับ มันอยู่นี่จักเดือนแล้วครับ
มันครบปีขวบพอดีครับ เพราะว่าผมครับ
12 12 เดือน
มันอยากเน่าหลาย
ครับ
มันเพราะว่าไว้เอา
คาดว่าผลผลิตปีนี้นี่สิได้
ก็สิไคแน่อยู่แหละครับ
ไค
ก็คิดว่าสิไคแน่เลยสิกับปีกายแหละครับ
ครับ ครับ
เพราะว่าราคามันดีแน่
ท่านได้ไปขายจักรอบเป็นบ่
ยังครับ
อ๋อ น่าจะอยู่ 2 บาทกว่า
ครับ ประมาณ 2 บาท 30 40 นี่แหละ อย่างต่ำ
การรับซื้อเขานี่เขาเอาไปวัดแป้งก่อนบ่
ครับ ไปวัดแป้งก่อนครับ
อยู่โรงงานเลย
แม่นครับ
อยู่นี่บ่ บ้านดงอาคานี่บ่ครับ
บ่ อยู่
พ่อไป
กสิณครับ
อ๋อ ขายกสิณ
ครับ ทางเข้ากสิณ
โรงแป้งเลยนะ ครับ โรงแป้งใหญ่นะอ๋อ
ครับ
ก่อนฮอดสะพานเนาะครับ
ครับ พอขายนี่เขาไปขายมันถอยหลายโพดครับ ขายแถวร้านแถวนี้
อ๋อ คันร้านรับซื้อนี่
ครับ สมมุติเขาไปได้ 10 ตันนี่ ถอยเกือบ 2 ตัน
โอ้ ตัดสั่งแข็งขึ้นเลยนั่นวะ
แม่น ก็แข็งขึ้นทันทีเลย
ครับ
เขาก็สิหายไปเกือบ 2 ตัน ตันกว่ามัน
โอ้ย
เขาบ่เสียเงินฟรีไป 2
แม่นครับ แม่น โอ้ย ไอ้ที่เว้าได้นี่เคยแล้วแม่นบ่ เคยขายแล้วนะ
แม่น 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 ขายซุปีครับ
เออ ขายร้านกับขายนี่ต่างกันหลายเนาะ
ต่างกันหลาย
ครับ
ถ้าเพิ่มราคารถขึ้นกะยามันว่าแต่เฮาก็บ่
ครับ
เฮาก็ยังได้อยู่นะ
แม่น มันก็บ่ได้เลยไปหลายไกลปานใดดอก
แม่นครับ เพิ่นก็เอาขึ้นอีก
ครับ
อ่ะ ตันละ 30 40 บาท
ครับ
บ่มีปัญหา
ดีดี อันนี้เป็นไร่เซานะครับพ่อ
แม่นครับ ผมเซาครับ
ไร่เซา อยู่ข้างในอีกก็มี
ครับ
ข้างในจะกู้ตอนไหนครับ
กู้ไปแล้ว ผมกู้ไปแล้วครับ ไอ้กู้วังก่อนเกี่ยวข้าวครับ
แม่นเลยบ่อขยะไปบ่ รอนั่นบ่
รอบ่อขยะนี่ นี่ เลยไป
อ๋อ ติดกันนี่นะครับ
ผมติดกันน้อยเดียว
พ่อคิดว่าการเฮ็ดมันนี่ มันดีบ่
ดีครับ
ดีจังใดบอกให้พี่น้องเขาฟังกันนะ
มันคุ้มค่ากว่าเฮ็ดข้าวหน่อยหนึ่งครับ
คุ้มค่ากว่าเฮ็ดข้าว
ครับ คือรายได้มันสิดีกว่าข้าวหน่อยหนึ่ง
น้อยเดียวบ่
ก็บ่แม่นน้อยดอกครับ
เออ
ก็พออยู่ได้ไป
ครับ อ๋อ พออยู่ได้เนาะ ก็มีค่า พูดถึงมันก็หนักกว่าข้าว
ครับ
รายได้มันก็
รายได้มันดีกว่าข้าว
ดีกว่าข้าว
ครับ ดีกว่าข้าว
พ่อสิแนะนำเกษตรกรนี่จังใด คือสมมุติว่าไผอยากเฮ็ดมันใหม่เนี่ย ไผอยากเฮ็ดมันใหม่ อยากให้เฮ็ดบ่หรือบ่
ก็ดีที่สุดเลยเฮ็ดมันนะครับ
ครับ คันมีนาอยู่แล้วนี่อยากเฮ็ดมันนี่
คันลงนามันมีเวลาหน่อยครับ ผมบ่อยากแนะนำลงนา
อ๋อ เวลาเวลาเฮ็ด
แม่นครับ เวลาเฮาปลูกมันหน่อย
คันน้ำหึมนี่มันก็เน่าแม่นบ่
ครับ แม่น อ๋อ เน่า คันลงนานี่บ่อยากแนะนำ
ครับ
ผมก็ใส่กันอยู่นี่ลงนา
บ่ก็ต้องฟ้าวเฮ็ดกันว่าก่อนเมษานี่ก็ต้อง
แต่ผมใส่อันให้หน้าผมใส่อันระยอง15ครับเป็นอีเหลืองหน่อย
อ๋อระยอง15นะครับ ที่เหมาะกับหน้า
ครับ มันสิเร็วแน่
ครับ
คือมันสิเป็นหัวเร็วกว่าอันอื่นแต่มันหัวบ่ใหญ่
ครับ ช่วงใดที่ลงหน้าที่เหมาะที่สุดช่วงเดือน
ช่วงนี้ก็เกี่ยวข้าวแล้วไหมครับ
เกี่ยวข้าวแล้วไม่ลงเลย
ลงเลยครับ
ดินซุ่มๆอยู่นี่เนาะ
ดินซุ่มๆลงเลย
เราเฮ็ดไร่ดิครับเฮ็ดไร่นี่ช่วงเดือนใด
นี่ช่วงนี้แหละครับฝนตกมาคือใส่เลย
ช่วงปลาย
ช่วงเมษามีนาเมษานี่ครับ
อ๋อครับครับ
คือ ถ้าฝนตกมาทีแรกนี่เฮ็ดได้เลยมันนี่
เออ
เพราะว่า
มันสิไปกู้ต้นปีพอดีเนาะ
เกี่ยวข้าวแล้วคือพูดละเดือน11 12
ครับ
กู้ได้
ครับ
บัดนี้มันสิหญ้าบ่คุ้มมันครับ
โอ้มันมีวิธี
มีวิธีของมันอยู่ครับการเอาไปปลูกเดือน6เดือน7หญ้ามันสิคุ้มมันเฮาเอาหญ้าบ่ทันมันมีปัญหา
นี่ก็เป็นปัญหาของการปลูกเนาะ
ครับครับ
วัชพืชนี่
ครับ
อ๋อ
คันเฮาปลูกช่วงเดือนนั้น4เดือน5นี่เฮาสิมีโอกาส
คุ้มหญ้าได้
คุ้มหญ้าได้ครับเพราะหญ้าสิบ่แห้งเพราะว่าหญ้าซ้ำหญ้าสิมามันก็ใหญ่แล้ว
ครับ แล้วพ่อคิดเห็นจังไดกับไอ้ได้ใส่ปุ๋ยบ่นี่
ใส่ครับ
ปุ๋ยเคมี
ปุ๋ยเคมีผมก็ใส่อยู่ครับ
เออปุ๋ยราคาปุ๋ยขึ้นนี่มันกระทบกับเกษตรกรบ่
กระทบหลายจักสิเฮ็ดจังไดอยู่เพิ่นหาส่วนต่าง
ครับ
เพราะว่าตัวนี้ผมก็ปีนี้ผมฉีดฮอร์โมนไอ้
ใส่ฮอร์โมน
ฮอร์โมนฉีดแล้วมันก็หัวแตกต่างอยู่
กับ
เพราะว่า
กับปุ๋ยเม็ดบ่ฮอร์โมนกับปุ๋ยเม็ดนี่บ่แตกต่าง
บ่ปีกายดีผมใส่แต่ปุ๋ยเม็ดบ่ได้ฉีดฮอร์โมน
อ๋อนี่ใส่ควบคู่กัน
ครับอันนี้ผมใส่ควบคู่กันผมใส่ควบคู่กัน
พอสิบอกพี่น้องเขาได้บ่ว่าใส่สูตรอีหยังใส่ปุ๋ยนี่ใส่ฮอร์โมน
ก็ใส่ไอ้ปุ๋ยนี่ก็ใส่15 15ตากะไตธรรมดานี่ครับ
ครับ15 15 15เอาฮอร์โมนนี่ครับ
ฮอร์โมนผมไปเห็นอยู่ชัยภูมิเขาฉีด ผมก็เลยเอามาเขามาฉีดเบิ่งมันเป็นดันมังกรตาเพชรยังนะ
อ๋อเป็นมัง
มังกร
ตามังกรตาเพชร
ครับ
ครับ
ผมมาฉีดเอามา
เดี๋ยวจังหาเบิ่งเด้อพี่น้อง
ครับผมเอามาฉีดเบิ่ง
ครับ
ก็ปกติมันนี่มันจะเป็นมันหัวสั่นแต่ปีนี้มันผมหัวยาว
ครับ นี่นะครับเดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งนะครับ
ปกติมันผมเป็นมันหัวสั่นแต่ปีนี้มันจากหัวยาวหน่อย
ก็ถือว่าแปลกตา
ๆครับถือว่า
แปลกตาขึ้นนะครับ
ครับแปลกตาขึ้น
แต่ว่าน้ำหนักนี่บ่ทันได้รู้
บ่ทันได้รู้
<laughs> ก็คาดว่าน่าสิ
ครับ
กายเก่าอยู่
ครับ มันเลยขวบมาหลายมันก็เลยอยากเน่าแน่เพราะว่าใบเอาลำมัน
อ๋อครับ เพื่อที่จะไปปลูกสวนต่อไปเนาะ
ครับผม
อ๋อ
เพราะผมปลูกหลายปีหน้า
ครับพ่อ
สิขยายออกหลาย คิดว่า
ก็ไปเซามาอีกวะ
ครับเซามาอีก คิดว่าน้ำมันมันแพงนั่นมันก็สิต้องแพงไปหนาอยู่คิดว่า
เออเพราะว่า
อาจไปเสร็จแล้วครับ
ครับ โอ้ดีแล้วพ่อ
ครับผม
เดี๋ยวผมขอขอบคุณหลายๆครับพ่อ
ครับผมครับ
งานสำบายปานนี้เด้อ <laughs> เฮ็ดงานสำบายปานนี้ตัวหรือว่าตัว
ไปจังหวัดสำบาย อยากว่าลำบากบ่นี่ จังหวัดลำบาก ใส่หลังทุกคนนี่เด้
เออ <laughs> มันบ่ได้สำบายดิเตี้ย
นั่งคักๆ บัดสิบัดได้เอารถมาไงแม่กินนี่ดอก มันสิเป็นสะเก็ดข้าวเนาะ มันสิบ่เป็นสัมภาษณ์ซะบ่ติ เสียงเป็นการดันเทื่อนั่น
มันกลายพันธุ์บ่ คือของข่อยคือหัวยาวกว่าเก่าไหม
เจ้าไปเอาของหัวมาใส่ติ
บ่เลย
นั่นแหล้วที่พ่อ
มันมีอี
พ่อพิสูจน์ที่นี่
นี่อีการดำ ไก่ก็หลาย กินไก่ก็หลาย
ก็เอามาจากพุ่นแล้ว
มันกลายพันธุ์
เวลาเข้าไปสั่งหัก หักคือกันนะนะ
หัก แต่มันเป็นลงแปะมันหักบ่ล่ะ
หาขึ้นพุ่น
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวย่างไปหากัน <laughs> คนกำลังขุดอยู่ พ่อจ้างแรงงานนี่มื้อจังใดครับ จ้างแรงงานมา
จ้างกันมีแต่พี่น้องพี่น้องกันก็จ้าง อ๋อ 200 นะครับ
ครับ ถือว่างานซอยเนาะ
ครับ
งานซอย เฮาก็ไปซอยเพิ่นยามเพิ่น
แม่นๆ ครับ ถือว่างานซอย
งานซอยกัน ก็สิคือเกี่ยวข้าวลงแขกกันไปจังซี่นะ
แต่กี้มันลงแขกบ่ได้จ่ายเงิน
<laughs>
คือว่าทุกคนต้อง
ครับ แม่น มีภาระคือกัน
ภาระ
คนทำมาหากินได้ไหม Official
ช่องไหนคนทำมาหากินบอก
ครับ คนทำมาหากิน
มาจะเบิ่งเจ้าของ
<laughs> ไม่นั่นแหละ
ก็แล้วก็เลยว่าก็ได้ลงเลย
โอ้
ขอเจ้านั่นละที่
ออกจากนี้ไปไสอีกแม่นี่
ออกจากนี้
ออกจากนี้
ให้พุ่นแล้ว
เด้อ บ่มีไฮ่อื่นอีกบ่ มีไฮ่อื่นอีกบ่เด้อ
ทางน้องอันยามาเฮาพุ่นละบัดนี้
เด้อ โอ้
คือบ่ทันดอก
บ่ได้ซ้อมกันก่อนเนาะ เอานี่แหละธรรมชาติ ธรรมชาติ
ตลาดน้อย
ธรรมชาติ
มาหากินเก่าหรอก
ครับ
ตลาดน้อย ตลาดน้อย
สับเมียแล้วยังมันเมียหัวนำอีกอยู่ติ
ได้ยังกินเฮียนเจ้าภาพ
เออ เอาเจ้าเป็นเจ้าภาพติ โอ้
เจ้าภาพเพิ่น
ครับ
ไปตักให้หุ่น
เอา ยก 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 คือเอาการเอามันขึ้นรถนะครับ ครับ <coughs> ในคนน่ะ เขาคิดบ่ออกอยากเฮ็ดอีหยังอะนะ <laughs> มันยกหนักปานใดนี่
ฮะ
มันยกหนักได้ปานใด ได้จักตัน
โอ้ย มันพอตัน 400 โล
ว่า
500 โลนี่ละ
ว่า
600 โลนี่ละ ยังอะไร
โอ้
มันหนักแล้วมันก็อย่างมันหน่อยมัน
ครับ
ก็ไม่โค้งเลย 400 500 600 โลได้อยู่
ครับ มีเครื่องทุ่นแรงดีเนาะ ตะกี้เห็นแต่คนแบกเนาะ <laughs> เห็นนำเราเมื่อยไหมตะกี้ โอ้ แบก ไต่บันไดขึ้นมา เออ ใส่จักตันได้รถคันนี่ ว่า 9 ตันเลย ครับ
ไอ้ได้สามเที่ยว เที่ยวสามบ่เต็มบ่เที่ยว
อ๋อ
ปีนี้ไม่ได้สองเที่ยวเลยนะ
ครับ
มันเน่าหลาย
มันขวบปีนะ เอ้า หลุดพอดี คือเป็นต่างเฮ็ด เอาบ่
ปีกายมันได้สองเที่ยวกว่านะ
ครับ
มันได้สองเที่ยว มันเน่า มันนับเน่าสับ
ไฮ่นี่สมมุติ 7 ไร่นี่ใส่รำหลายบ่ คือ
หลายเติบอยู่ครับ
ว่าเอาแต่ของมันนี่ ได้
ใส่ถุงปุ๋ย 70 ถุงแล้วครับ
ว่า อันตัดเป็นคอติ
ครับ
โอ้
ได้เลย 10 ถุงต่อไร่
ครับ โอ้
ทำมัน
รำ หมายถึงรำแม่นบ่ครับ
หมายถึงรำ
โอ้ มีว่า มีลักกันนำติ
มีอยู่
บ่มีเด้ มันหายาก
มันหายากเนาะช่วงนี้
มันก็ทิ้งไว้บ่ได้เนี่ยมัน
เออ แก่เมือบ้านซุมื้อที่นี่ นั่นเห็นบ่ สามล้อคันนั้นก็แก่เมือนั่น
ครับ คันเอาไปนี่ต้องไปเฮ็ดจั่งใดไว้พอ ซักไว้ ตั้งไว้ กว่าสิใช้ได้นี่ยามใด
ก็รอผลนะครับ
3 เดือน 2-3 เดือนนี่ละ เอาไว้
อ๋อ คือให้มันแตกยอดก่อนแม่นบ่
บ่แตกก็ได้ครับ บ่เป็นหยังเลย บ่แต่ผลมา
ดีหลาย อ๋อ ไอ้ 6-7 มื้อตกมาเลยนี่ ฝนนี่แฮง
ครับ
ฝนมาเร็วก็บ่ได้
พันใส่เลย คันโดนหลาย
อ๋อ คันฝนมานี่ก็ปลูกได้เลยแม่นบ่นี่ ไถพรวนแล้วก็ยกร่องเลย
แม่นครับ
คันมันปลูกยอดยาวมันก็เกิดบ่ค่อยดี
ครับ
มันเบา
เดี๋ยวนี้ยังแน่นๆ อยู่นี่ได้เลยนะ
ดีแล้ว เอาไปนี่ก็ปวกกินนำเด้
ครับ
ถ้าสั้นไว้ปวกรองใจมัน
โอ้ บ่ครับ